อ๋อครับครับครับ จะรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
พอแล้ว
โอ้โห โอ้แม่นางรับอะไรดีครับ
แค่อยากพักเนี่ย เอาชาสักเหยือกก็พอ
อ๋อได้ครับ
ว้าว
ว้าว ดูสิขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะจังเลยว่ะ
อืม
เป็นสาวพันธุ์หมั่นโถอวบเอิมจริงๆ
ใช่ นุ่มนวลชวนก่อคดีใหญ่พอกับชามข้าวเลย
นี่นะพูดเสียของเลยชาเล็กไปต้องการน้ำชามากกว่า
โอ้ อ๋อใช่พูดผิดโทษที
ไม่เชื่อไงข้าซื้อมา2
อ๋อ
ลูกจะเอาให้ดูเนี่ยเนี่ยอ้าวเอ๊ะ
เจอไหม
เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ย
ว่าไง
มันโถอยู่ไหนอะก็ซื้อมาแล้วนี่นาเฮ้ยหายไปไหนอะ
หาให้เจอหาให้เจอ อ๋อสงสัยต้องลองเดินหาดูแถวเนี้ยนะมาข้าช่วยหาเฮ้ย
เออไปดิปะ
อ่าฮะโอ้โหโอ้โหโอ้
หลีกไปจะหามันถอ
ครับพี่
นายท่านได้โปรดนะครับ
นี่แม่นางเห็นมันโถของข้าหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห
ขายซาลาเปาแต่เอาไปซ่อนไว้ในเสื้อแล้วจะซื้อยังไงอ่ะ
อืม อ้าว
โอ้โหเขาขอร้องนะครับนายท่านอย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะครับ
เฮ้ย คนแก่ไม่เกี่ยวคนเหี่ยวอย่ามายุ่ง
โอ้ย
เอาปันโถของข้าคืนมาโอ้โห
อ้าว
โอ้
โอ้ยโอ้โหแทงเลยวาย
โอ้ยศูนย์พัน
หน่อย
โอ้โหยิ่งกระตัดอีกนะ
เอาอีกไหม
ไม่เอาเดี๋ยวสูญพันธุ์ไป
ทิ่มเข้าไป
ไม่พ้นเลย
ก่อนละ
โอ้โหยิ่งกระตัด
ไม่อยู่ให้ซ้ำหรอกจ้า
โอ้โหโอ้ยกระจุยกระจายเลยแน่จะไปเอามันโถของเขา แม่นางพวกมันเป็นนักเลงนะมันจะพาพวกมาแก้แค้นนะแม่นางรีบไปจากที่นี่ดีกว่านะ
นั่นนะดูสิดูสิ
ฟ้องพี่ใหญ่ฟ้องพี่ใหญ่
โอ้โหกินเรียบกินเรียบ
พี่ใหญ่
บ้าเอ้ย ไปโดนแมวที่ไหนมาไล่เหยียบมาวะเนี่ย
คือว่าพี่ใหญ่เราโดนผู้หญิงทำร้ายมา
บ้าไปแล้วนักเลงใหญ่สองคนสู้ผู้หญิงไม่ได้งั้นเหรอตบหน้า
อันนี้
ตบหน้าตบหน้าโอ้ยพี่ใหญ่นางมีวรยุทธ์ล้ำเลิศ
นี่ ใช่แล้วใช่แล้วพี่ใหญ่
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเฮ้ยสับให้แล้ว
พี่ใหญ่นี่ กังฟูของนางเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะพี่
ทำไมนางเป็นปีศาจสาวหัวหกแขนตาสีแดงหรือยังไง
นี่พี่ใหญ่แถมนมของนางยังใหญ่เหมือนกันน้ำชานี่เลยนะไม่ได้
เฮ้ย
อันนี้จริงแท้แน่นอน
โม้
จริงเหรอ
เลยพี่เขารับประกันนางใส่เสื้อผ่าอกพี่เห็นจะต้องอึ้งทึ่งเสียว
โอ้พี่ใหญ่
เฮ้ยไปดูแล้ว
พาไปดูเลยพี่ใหญ่มาเร็ว
ไปดู
มาเร็วทางนี้พี่ใหญ่เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์
วิ่งมาสักไกล
ไหนไหนแน่นะ
ขอซื้อซาลาเปาดันเอาไปซ่อนในเสื้อ
อึ้งทึ่งเสียวนะ
ถึงยัง
เอามันไงพี่